ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำพาพาโชคและปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เอ่ออยู่บ้านแม่ครูเนาะค่ะก็จะมีบุญเอ่อปะท้ายเขาเนาะค่ะหรือบุญบุญเอ่อบุญกลุ่มเขานะคะอยู่บ้านเนาะค่ะแม่ครูก็เพิ่ง ไปทำบุญกลับมาเนาะค่ะแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือเอ่อพระอาจารย์เนาะค่ะพาพาแม่ครูได้ไปดูพญานาคเนาะค่ะว่าเอ่อนาคเป็นลักษณะเกี้ยวอย่างเงี้ยน่ะเอ่อสวยไหมจังเสียนเนาะค่ะหรือจังเอ่อหรือแม่ครูสิมีรูปแบบ แบบใดเนาะค่ะ สวยอยู่ค่ะแต่ว่าเอ่อตรงตรงที่พระครูพาไปเมืองก็คือ ยังยังมีชีวิตไม่พอนะคะคือแบบว่าการเกี่ยวการยัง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 บ่สวยเอ่อยังยังบ่ถูกใจเนาะค่ะแต่ความสูงเนาะค่ะประทับใจค่ะความสูงประทับใจ แล้วก็หัวเศียรหัวเอ่อเศียรพญานาคเนาะค่ะก็ก็สวยเนาะค่ะสวยอยู่แต่ เอ่อแม่ครูต้องการห้าเศียรเนาะค่ะซึ่งเอ่อไปเมืองอ่ะคือคือเศียรเดียวนะคะแม่ครูเลย เลยจำคำปู่ได้เนาะค่ะว่า ปู่ท่านเคยบอกว่าเอ่อช่างคนนี้ในลูกหลานเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวสิมาสร้างให้เนาะค่ะซึ่งเพิ่นเพิ่นได้มึงไว้ก่อนก่อนหน้านั้นเป็นเป็นเดือนกว่าๆแล้วเนาะค่ะเดือนถึงสองเดือนแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่า ลูกชายฉันคนนี้น่ะ เอาพวกเอ่อบ่บ่แม่นเว้าไอ้นี่เนาะค่ะ เอาตำบักหุ่งไปให้มันมันก็มาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ <laughs> ซึ่งกับสร้างผู้นี้นะบ่รู้จักกับน้องเพิ่นเนี่ยนะคะ บ่รู้จักกับน้องเพิ่นเลยแล้วทีนี้เอ่อลูกศิษย์นี่ล่ะค่ะเลยไปทำบุญอยู่เอ่อไปกราบปู่เวทเนาะค่ะเลยไปเห็นสร้างนะคะเห็นเพิ่นทำงานอยู่นี่ล่ะ เห็นอยู่ทำงานเห็นอหย่างสิก็เลยว่าโอ้คันคนอีสานเฮามีเมืองจังซี่เนาะค่ะพักเที่ยงกินข้าวน้ำตำบักหุ่งฮื้อสิแซ่บจังซี่เนาะค่ะ เขาก็มีตำบักหุ่งเจ้าประจำที่ว่าตำแล้วแซ่บเขาเลยซื้อไปฝากกันนะคะโดยที่บ่ได้ตั้งใจ เนาะค่ะบ่ได้ตั้งใจว่าเอ่อจะเทศทำตามปู่เนาะค่ะและอีกอย่างนึงเอ่อ น้องเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า เอ่อปู่มึงไว้ให้ว่าเออเอาตำบักหุ่งนี่ไปให้สร้างแล้วสร้างผู้นี้สิมาเฮ็ดเอ่อพญานาคให้จังซี่อะบ่แม่นเนาะค่ะซึ่ง แต่ปู่เพิ่นมองเห็นก่อนหน้านั้นเนาะค่ะก็เลยบอกว่า เอ่อวาดภาพให้แม่ครูหน่อย คือล่างล่างออกมาให้เมืองแน่ว่า ถ้าเศียรอยู่ประมาณเนี้ยเอ่อเศียรประมาณนี้นะจะ จะจะเป็นจังใดจังเสียเนาะค่ะแล้วก็เกล็ด เกล็ดของท่านจะลักษณะยังไงเนาะค่ะแม่ครูก็ได้บอกเนาะค่ะก็มาคุยกันเนาะค่ะ ก็ได้ตกลงแล้วนะคะคือ เราจะสร้างพญานาคในวัด ทรงสลิพัฒนารามเนาะค่ะค่ะผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะอยากมาเป็น ส่วนหนึ่งนะคะก็สามารถ มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันได้อยู่ที่วัดทรงสลิพัฒนารามเนาะค่ะเราจะสร้างพญานาคสองสององค์สองตนเนาะค่ะ คือเป็นสีขาวแล้วก็สีดำเนาะค่ะขาวกับบ่ขาวแบบนั่นเนาะค่ะขาวเป็นขาวมรกตเนาะค่ะดำกับ เอ่อดำกับดำอยู่ค่ะแต่จะมีเขียวมรกตนิดๆด้านหลังเนาะค่ะแล้วก็จะเป็น เอ่อ ครีบข้างหลังอาจจะเป็นแดงๆนิดนึงเนาะค่ะตามแม่ครูจะเอาตามความฝันแล้วก็เอ่อแล้วก็จะเฮ็ดให้ เพิ่นโดยที่ โดยที่แบบตามความฝันทุกอย่างเนาะค่ะ กะมื้อวันศุกร์ที่จะถึงนี่เนาะค่ะเราจะมีการเอ่อ พระครูเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดเอ่อพิธี สวด ถอดถอนให้เนาะค่ะคืออัญเชิญเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะแล้วเฮาก็จะมีการทุบองค์เก่าเนาะค่ะแล้วก็จะหันหน้าพญานาคไปด้านใหม่เนาะค่ะแล้วก็จะทำเป็นลานพญานาคเลยเนาะค่ะจะเฮ็ดลานพญานาคแล้วก็หันออกคู่กันเนาะค่ะ เอ่อ แม่ครูจะพยายามเฮ็ด ตัวเกี้ยวนะคะเกี้ยวให้ท่านมีชีวิตมากที่สุดเนาะค่ะจะบ่เฮ็ดนาคแบบซื่อตรงๆหรือว่าโค้งนิดเดียวสิทำให้ท่านมีชีวิตที่สุดนะคะ วัน ศุกร์เราจะถอดถอนวันเสาร์เราจะเริ่มปรับสถานที่เนาะค่ะแล้วเอ่อพอเราเริ่มปรับสถานที่เราก็สิมีการพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ วันนั้นจะมีพระสวดเก้าองค์เนาะค่ะมีพระสวดเก้าองค์แล้วก็ เอ่อ จะจะทำพิธีวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะวางศิลาฤกษ์อีกเนาะค่ะค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะมาร่วมงานนะคะ เพื่อเฮาได้ตัวดีตัวเด็ดเด้อค่ะมื้อนั้นอาจจะมีตัวดีตัวเด็ดแต่แม่ครูได้ตัวดีตัวเด็ดแล้วสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะตอนเย็นเนาะค่ะแม่ครูก็จะเทศ สองตัวของพ่อปู่เนาะค่ะแต่ความฝันของแม่ครูเนี่ย แม่ครูมั่นใจอะได้ค่ะตัวที่ได้นี่นะมั่นใจแล้วเนาะค่ะมั่นใจแล้วล่ะเอ่อสองตัวนี้ แม่ครูก็มั่นใจพอเมื่อคืนนี่แม่ครูฝันแหละเด้ค่ะฝันว่าเอ่อ แม่ครูไป เพื่อจังกลับบ้านนี่ล่ะค่ะกลับบ้านเก่าก็ของกลับบ้านเกิดก็ของนี่ล่ะค่ะ หลับไปเห็นเอาสองผัวเมียคู่นึงสองคู่เนาะค่ะกำลังขึ้นรถอีแตกนี่ล่ะ ผู้หนึ่งแล้วว่าโอ๊ยท้องว่าซั่น โอ๊ยท้องแบบบ่ได้ตั้งใจไอ้ บ่คิดว่าสิมีจังซี่เนาะค่ะ ก็เลยว่าห่วยอย่าว่าเด้ว่าซั่นว่าท้องแม่นท้องแล้วว่าซั่น แล้วแม่ครูเห็นเด็กน้อยสองคนเนี่ยเขากระจังเขากำลังกินลูกตาลเนี่ยไหมคะบักตาลบ้านเฮานี่ไหมคะ ลูกตาลนะคะ กำลังกินอยู่ก็เลยว่าโอ้ได้ลูกตาลมาแต่ไสเด็กน้อยผู้นึงแล้วไปจับลูกตาลขึ้นมาเป็นพวงบักใหญ่เลยเด้ค่ะ เป็นพวงบักใหญ่เพิ่นแล้วเอามาให้แม่ครูลูกนึงหน่วยใหญ่ซ้ำบักพร้าวเห็นไหมลูกตาลหน่วยใหญ่ซ้ำบักพร้าวเลยแม่ครูก็เลยพาพา แต่ฟังความฝันน่ะอย่าฟังซื่อๆเด้อค่ะตีไปน้ำกัน แม่ครู แต่เพิ่นเอิ้นแม่ครูเด้ในความฝัน แม่ครูพาบักพร้าวนะระวังเด้อเพิ่นว่า ระวังข้างในกลมๆมันสิแตก เพิ่นว่าจังซี่ เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะตีให้ที่หลังเด้อ หลายที่นี่ เนื้อเนื้องัวนี่แม่ค่ะ ปั่นแบบนั้นเลยเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดใส่จานใส่จานเลี้ยงไว้เลยเลือดนี่เต็มมือแม่ครูเนาะค่ะมือมีดนี่เล่มบักใหญ่ๆนี่ ก็เต็มเลยเนาะค่ะ แม่ครูเลยเอาเอาเอามีดนะไปล้าง ไปล้างออกเนาะค่ะไปล้างออกแล้วก็เอาเนื้อนะเอาน้ำล้างดีๆเนาะค่ะล้างดีๆแล้วก็ ปาดเนื้อนี่ไหมค่ะแต่มันเป็นคือจังสุกแล้วแม่พอเฮาล้างแล้วมันเป็นขาวๆนะคะ แม่ครูเลยมาจิ้มกิน แม่ครูเลยซิม มีผู้เฒ่าผู้นึงก็เลยบอกว่า เฮียนนี่เขาบ่กินดิบว่าซั่นเฮียนนี่เขาบ่กินดิบเขาสิกินแบบสุกๆเขาบ่พากันกินดิบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความหมายของแม่ครูนี่หนึ่งตัวเลขปู่ที่ให้มานี้ได้แล้ว ได้แล้วแม่ครูเสือว่าได้แล้วเนาะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะได้อีกอย่างหนึ่งคือ ให้ระวังศูนย์ อย่าเฮ็ดให้มันแตก เข้าใจบ่คะลูกตาลอยู่ข้างในมันจะเป็นวงกลมนะคะจะเป็นกลมๆเนาะค่ะถ้าไม่แตกก็แสดงว่า แสดงว่า ศูนย์สิอยู่ เนาะค่ะ ถ้ามันแตกสองสิมาเนาะค่ะเป็นอย่างคือเป็นสองเพราะมันเป็นสองครอบครัวเนาะค่ะสองครอบครัว นี่ค่ะศูนย์ ศูนย์จะมีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดเนาะค่ะถ้าเฮาตีอยู่ระหว่างนี้เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งก็ห้าเจ็ดห้าแปดเนาะค่ะห้าเจ็ดห้าแปดนี่แหละค่ะและอีกสองตัวนี้จะเป็นตัวใดค่อยมามึงกันเนาะค่ะอันนี้คือเอ่อตัวเลขของของปูดำเนาะค่ะส่วนเลขของโบสถ์ เลขโบสถ์เนาะค่ะ เลขโบสถ์ก็อยู่ในนี้ส้นกันก็จะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะ แม่ครู่ซื้อตัวเลขตัวใดมีคนถามแม่ครู่เนาะแม่ครู่ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะแม่ครู่ซื้อเลขซัมนี่อีหลีเนาะค่ะไปจับลอตเตอรี่มาได้ซัมนี่อีหลี ถ้าแม่ครู่มีบุญวาสนาที่จะสั่ง ปูนาคทั้งสององค์แล้วเนาะค่ะ แม่ครู่ขอเป็นแนวทางขอเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะขอพรจากปู่ย่าตายายที่อยู่ในวัดทรงสิริพัฒนารามนะคะขอบุญกุศล ให้ท่านเนาะค่ะคือขอเอ่อตัวเลขที่ภูมิโบสถ์ แม่ครู่ตั้งฉายาเพิ่นเป็นภูมิโบสถ์เนาะค่ะแม่ครู่ก็เชื่อว่าเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนั่นแหละค่ะมาบอกแม่ครู่เฮาถึงได้ตัวเลขมา อันอาทิเช่นสิบเก้าเนาะค่ะหรือว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์น่ะแม่ครู่ก็เคยได้มาก่อนแล้วเนาะค่ะอยู่ในวัดนั่นแหละแล้วก็มาสิบเก้าเนาะค่ะ สามศูนย์หรือหกหนึ่งสิเข้าบอหรือห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าห้าห้าเก้าสิเข้าบอเนาะค่ะเฮาก็จังมาเมืองอีกเพิ่นสิให้พรเฮาบอเนาะค่ะบุญบารมีเฮาสิถึงเพิ่นบอเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งบุญบารมีของเอ่อแม่ครู่จะจะถึงเพิ่นบอจะสร้างนาคสองตนนี้เสร็จบอนะคะถ้าเสร็จเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามมากที่สุดเลยเนาะค่ะเพราะว่าจะเฮ็ดล้านเนาะค่ะ เอ่อวันเสาร์นี้เนาะค่ะเฮาก็จะเทพื้นก่อนนะในงบประมาณอยู่ประมาณห้าห้าหมื่นได้เนาะค่ะห้าหมื่นได้ก็คือเฮาต้องเทพื้นเนาะค่ะเทพื้นเอาขี้ดินมาลงเนาะค่ะเอาขี้ดินมาลงวันศุกร์เฮาก็จะมีการพิธีถอดถอนเนาะค่ะถอดถอนองค์องค์เก่าออกก่อนเนาะค่ะก็คือเอ่ออัญเชิญเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะแล้วเราจะปรับสถานที่คือวันเสาร์เนาะค่ะวันเสาร์เฮาก็จะมาทุบเพิ่นออกเนาะค่ะทุบเพิ่นออกแล้วก็เอ่อปรับสถานที่ปรับสถานที่เลยเนาะค่ะแล้วก็จะมีการเทพื้นปูนก่อนเนาะค่ะน่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่น บาททั้งดินทั้งเอ่อ เอ่อดินนี้แม่ครูว่าน่าจะประมาณ สามหมื่น บาทแต่แต่ปูนซีเมนต์นี่แม่ครูบ่แน่ใจว่าสีเท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าสร้างเพิ่นให้เฮาปรับสถานที่ก่อนคือลงลงเอ่อปูนก่อนเนาะค่ะลงปูนเทปูนก่อน ต้องทำเป็นลานก่อนค่อยจะสร้างพญานาคขึ้นมาได้เนาะค่ะ ความแข็งแรงเราต้องเฮ็ดให้มันดีมันแข็งแรงเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือเราจะเริ่มสร้างตั้งแต่วันเสาร์สร้างนี่ก็ตั้งแต่เทพขีดินนี่แหละค่ะค่ะค่ะผู้ใดเอ่ออยากสร้างอยากทำก็แม่ครูนะคะก็เชิญได้นะคะที่วัดทรงสริพัฒนารามเนาะค่ะอยู่บ้านคำปะกังเด้อค่ะจังหวัดหนองคายค่ะเอ่อถ้าเสร็จแล้วกลับมาเยี่ยมมาชมกันได้นะคะเพราะว่าสถานที่ที่แม่ครูเห็นนี่มันสวยจริงๆค่ะมันจะสวยคือจังแม่ครูเอ่อบอกไว้บอเนาะค่ะสร้างเสร็จแล้วจังมาเยี่ยมมาชมกันมึงเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ เพิ่นบอกเอาไปสร้างจะได้สร้างอีกบ่เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกว่าศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็สิบเก้าเอาไปสร้างพญานาคจ้างหมอลำเลยเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะรอบนี้เพิ่นให้มากคือเจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สาม หก หนึ่งเนาะค่ะสิแมนบอกะจังมามึงกันเนาะค่ะสิแมนบอนะคะ มีพระหนึ่งองค์เนาะค่ะที่ที่แม่ครูฝันว่าเพิ่นบอกให้เอาพระหนึ่งองค์เน้นหกองค์เน้นอยู่ข้างหน้าพระอยู่ข้างหลังแม่ครูตีเป็นหกหนึ่งเนาะค่ะส่วนศูนย์ สามนี่จะเป็นตัวเดิมก็คือศูนย์ สาม เจ็ดเพิ่นว่านาคสิลงลงน้ำก่อนเนาะค่ะนาคสิลงน้ำก่อนเอ่อ แม่ครูบ่แน่ใจว่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดบอเพราะว่านาคจะลงน้ำก่อนน้ำก็คือหนึ่ง นาคก็คือเจ็ดเนาะค่ะนี่แหละค่ะแต่ว่าแม่ครูบ่ได้เขียนอันนั้นคือมันตีแต่ว่าที่มองเห็นก็มีอยู่แค่นี้เนาะค่ะที่มองเห็นเป็นภาพอยู่เทิงๆคือเก่าคือจังศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เก้าแม่ครูเห็นจังสันเนาะค่ะเห็นแบบเดียวกันคือเลขโตที่แม่ครูโชว์อยู่นี่เนาะค่ะ ค่ะจังใดค่ะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับ